สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับทางคลิปวิดีโอของ myzegrain นะครับเช้านี้วันนี้ผมก็มาคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องของสุขภาพตามเคยนะมีหลายท่านตอนนี้เข้ามาชมคลิปของเรามากขึ้นนะมากขึ้นก็เป็นหลักหมื่นนะฮะตอนนี้ก็ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความสนใจคลิปที่เราออกอากาศไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆเรื่องของทางด้านจิตวิญญาณเรื่องของชีวิตเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางด้านการใช้ชีวิตผมพูดหลากหลายนะครับผมพูดหลากหลายในหัวหลายหัวข้อด้วยกันก็หวังที่จะให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์กันในหลายๆมิติของชีวิตนะครับทั้งสุขภาพด้วยทั้งนอกเรื่องของนอกกายนอกตัวด้วยเรื่องของความสุขความทุกข์ด้วยวันนี้ผมนำเอาเรื่องของกระดูกมาคุยฟังเพราะกระดูกนี้ยังไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะในเรื่องของของความเป็นมาของเรื่องกระดูกเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะได้มีโอกาสมาพูดเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังกันว่ากระดูกของมนุษย์ของเราเนี่ยนะฮะมีความสำคัญมากนะฮะเพราะมันเป็นโครงร่างที่จะทำให้เราเกิดการตั้งตรงเกิด การเคลื่อนไหวเกิดเรื่องของการทรงตัวเกิดเรื่องของรูปร่างต่างๆที่เป็นรูปร่างที่แน่นอนได้ก็ด้วยโครงกระดูกที่เรามีอยู่กระดูกของมนุษย์ของเรานับรวมทั้งหมดแล้วมีทั้งหมดสองร้อยหกชิ้นนะครับในร่างกายของมนุษย์มีสองร้อยหกชิ้นนับเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็สองร้อยหกชิ้นตลอดเพราะว่านี่เป็นเป็นค่าฟิกของธรรมชาติที่ ออกแบบมนุษย์มานะครับสองร้อยหกชิ้นกระดูกเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่ากระดูกจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตจนกระทั่งวันตายถ้ากระดูกเสียสลายไปเสียก่อนแล้วก็อยู่ไม่ได้ทีนี้เรื่องของกระดูกเนี่ยเป็นเรื่องที่มนุษย์เราจะต้องดูแลจะต้องทำนุบำรุงกระดูกให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอๆตลอดอายุขัยแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการดูแลสุขภาพของกระดูกควรจะทำอย่างไรคนส่วนใหญ่ ไม่รู้จักเรื่องนี้แล้วก็เผลอๆอาจจะใช้ชีวิตไปในแบบที่ทำร้ายกระดูกก็ได้ทำลายกระดูกก็ได้โดยเฉพาะยิ่งในบุคลากรทางการแพทย์ให้ความให้คำแนะนำอะไรผิดๆกับคนไข้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนี่ก็มีเยอะเยอะทีเดียวเพราะว่าเขาไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างเช่นการกินแคลเซียมเนี่ยผู้เชี่ยวชาญสั่งจังเลยให้ผู้สูงอายุกินแคลเซียมมีเป็นแคลเซียมเม็ดเป็นแคลเซียมน้ำเป็นอะไรพวกนี้นะครับบางคนถึงก็ฉีดแคลเซียมเข้าไป จริงๆแล้ว โครงสร้างของกระดูกมีแคลเซียมอยู่ก็จริงแต่กระดูกไม่ได้ต้องการแคลเซียมในลักษณะแบบนั้นแต่ต้องการแคลเซียมในลักษณะอื่นที่มีความสำคัญมากมากกว่ามีความหมายมากกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้นะฮะเพราะหลายคน กินแคลเซียมจน toxic อะ toxic คือเป็นพิษต่อร่างกายนะครับเป็นพิษต่อเซลล์เป็นพิษต่อกระดูกเอง เป็นพิษต่อระบบเลือดเป็นพิษต่อร่างกายในหลายๆระบบเพราะว่าเพราะว่าเขากินแคลเซียมมากเกินไปถามว่าทำไมถึงกินแคลเซียมมากขนาดนี้คำตอบคือเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญบอกมาให้กินสั่งมาให้กินนะครับนี่คือสิ่งที่ที่แปลกประหลาดเหมือนกันว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญสมัยนี้เขาถึงมีความรู้อะไรที่ผิดเพี้ยนแบบนี้ไปนะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะเอามาเรื่องของกระดูกมาพูดกันว่าเราควรจะดูแลกระดูกของเราเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรถึงจะให้เขามีความแข็งแรงตลอดอายุขัยของเรากระดูกเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในครรภ์มารดาแล้วนะครับเริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นตัวเป็นตัวอ่อนนะฮะร่างกายมนุษย์เริ่มสร้างโครงร่างของร่างกายขึ้นมาเป็นแขนเป็นขาเป็นลำตัวเป็นหัวเป็นต่างๆเพราะนั้นพร้อมกับกระดูกก็เริ่มปรากฏขึ้นไปพร้อมๆกันด้วยนะครับในเมื่อที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เต็มเต็มตัวนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังเสริมสร้างกระดูกเร็วมากน้ำนมแม่เป็นอาหารสุดล้ำเลิศที่ทำให้กระดูกแข็งแรงทำให้การเกิดการเจริญเติบโตของร่างกาย อย่างเป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกต้องและพร้อมกับมี กระดูกที่แข็งแรงด้วยดังนั้นเด็กที่กินนมแม่มาตลอดสองปีแทบจะไม่กินแทบจะไม่กินนมกระป๋องเลยแทบจะไม่กินนมผงเลยก็จะเป็นเด็กที่มีกระดูกแข็งแรงกว่าเด็กที่มักจะกินนมผงและกินนมแม่น้อยอาจจะติดขัดตรงแม่อาจจะไม่มีเวลาให้นมบุตรเพราะว่าทำงานเยอะหรือตัวคุณแม่เองมีน้ำนมน้อยอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะร่างกายอาจจะไม่ว่าแข็งแรงสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ต้องอาศัยนมผงอันนั้นก็เป็นความจำเป็นแต่ว่ากระดูกก็จะต้องเป็นไปตามนั้น <coughs> เราจะเริ่มเติบโตร่างกายเรามีขยายเซลล์ใหญ่ขึ้นเติบโตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกระดูกก็เพิ่มความยาวเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความหนาเพิ่มขึ้นตามส่วนและกระดูกก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่กระดูกจะหยุดการเจริญเติบโตหยุดการยาวเกิดหยุดการเริ่มมีความเสื่อมถอยลงไปในจุดที่เป็น minimum ไอ้ maximum ของเขากราฟถ้าจะมองเป็นกราฟเป็นกราฟคว่ำตรงยอดสุดของกราฟก็คือตรงสุดยอดของการที่มีกระดูกแข็งแรงสูงสุดก็คือตอน ที่มีอายุประมาณสามสิบห้าปีนะครับสามสิบห้าปีหลังจากสามสิบห้าปีไปแล้วการสร้างกระดูกต่างๆก็จะมีน้อยมากการสลายของเนื้อกระดูกจะมีมากกว่าการสร้างกระดูกนี่คือสิ่งที่เราจึงจำเป็นที่ต้องหาวิธีการทำอย่างไรเพื่อจะให้การสลายตัวของกระดูกช้าที่สุดการที่จะทำให้กระดูกสลายตัวช้าที่สุดนั้นมีปัจจัยอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่จะพูดกันในวันนี้เพราะว่าถ้าเผื่อเราไปพบอย่างผมพูดไปตอนต้นนะไปมัวแต่กินแคลเซียมอยู่เพราะหวังจะให้กระดูกดีนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่งอย่าทำแบบนั้นอย่างผมเองตลอดชีวิตของผมเองอายุเจ็ดสิบสามปีกระดูกผมยังแข็งแรงดีมากอยู่ผมไม่เคยกินแคลเซียมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดฟูก็ดีแบบเป็นเม็ดก็ดีแบบเป็นน้ำก็ดีต่างๆผมไม่เคยแตะต้องแล้วก็ไม่ไม่แล้วจะแล้วก็จะไม่แตะต้องตลอดชีวิตด้วยเพราะผมมีวิธีอื่น ที่ทำให้กระดูกแข็งแรงดีกว่าเพราะการกินแคลเซียมเข้าไปในร่างกายเป็นการเสริมนั้นเป็นเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างยิ่งนะครับไม่ควรทำไม่ควรทำเลยต่อให้ผู้เชี่ยวชาญระดับท่านอาจารย์ต่างๆก็ผมไม่ไม่เห็นด้วยในการที่จะเสริมแคลเซียมนอกจากบางประการบางบางกรณีที่จำเป็นจริงๆอันนั้นขึ้นอยู่กับเป็นข้อยกเว้นแต่ส่วนใหญ่คนทั่วไปเนี่ยไม่ควรเสริมแคลเซียมเรานั่งได้เราเดินได้เรายืนได้เราทำงานได้ปกติเราใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยที่ไม่มีอะไรมาเบียดเบียนต่างๆอันนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วไม่ต้องเสริมแคลเซียมเพราะว่าเราเสริมแคลเซียมทางโภชนาการได้ดีกว่าสิ่งที่จะทำให้กระดูกเราแข็งแกร่งได้แล้วก็สลายตัวช้าข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของทางด้านโภชนาการอาหารทั่วๆไปนี่แหละครับอาหารธรรมชาตินี่แหละข้าวกล้องนี่แหละนะครับก็เป็นแหล่งแคลเซียมชนิดเนื้อสัตว์ก็เป็นแหล่งแคลเซียม ที่ดีชนิดหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งเนื้อปลาเราสามารถใช้ปลาเล็กปลาน้อยใช่ไหมเอามาผัดเอามาทอดให้กรอบๆเคี้ยวเล่นเอามาทำเป็นกับข้าวต้มก็ได้เอามาเป็นอะไรก็ได้เราก็ได้แคลเซียมเต็มเรากินไข่ในไข่ก็มีแคลเซียมเต็มเรากินไข่วันละสองสามฟองก็จะทำให้ระบบการดูดซึมของแคลเซียมเราดีด้วยไม่จำเป็นต้องไปเสริมแคลเซียมการกินนมก็มีแคลเซียมเช่นเดียวกันการกินผักใบเขียวก็มีแคลเซียมเช่นเดียวกันการกินธัญพืชก็มีแคลเซียมเช่นเดียวกันดังนั้นดังนั้นเรามีอาหารตั้งเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับที่เป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นธรรมชาติเนี่ยที่อุดมไปด้วยแคลเซียมอุดมไปด้วยฟอสฟอรัสอุดมไปด้วยแมกนีเซียมจริงๆเราไม่ใช่เราไม่ต้องการแคลเซียมอย่างเดียวนะในการฟื้นฟูกระดูกเราต้องการแมกนีเซียมต้องการฟอสฟอรัสนะครับต้องการโปรตีนต้องการระบบฮอร์โมนที่ดีต้องการระบบภูมิคุ้มกันต้องการสารพฤกษเคมีอื่นๆที่เป็นตัววิตามินหรือแร่ธาตุต่างๆที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบใหญ่สำคัญในการที่จะทำให้ กระดูกของเราแข็งแรงไม่ใช่แคลเซียมอย่างเดียวแต่ยอมรับว่าแคลเซียมเป็นเป็นเป็นสารหลักเป็นธาตุหลักเนี่ยเป็นธาตุหลักของของกระดูกแต่ในกระดูกก็จะมีแมกนีเซียมด้วยมีฟอสฟอรัสด้วยมีอื่นๆด้วยมีซิลิคอนมีสารต่างๆเยอะแยะหลายชนิดรวมกันเป็นเนื้อกระดูกของเราดังนั้นการที่เราจะได้สารต่างๆเหล่านี้เข้าไปครบถ้วนเพื่อให้ร่างกายของเราเอาไปใช้ในการเสริมให้แคลเซียมแข็งแรงก็ต้องกินอาหารที่หลากหลายทั้งไข่ทั้งผักใบเขียวทั้ง เนื้อสัตว์ทั้งปลาเล็กปลาน้อยนะครับทั้งธัญพืชทั้งอื่นๆพวกนี้วิตามินเกลือแร่ต่างๆก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องกินถามว่าแล้วกระดูกยังคงสลายตัวอยู่ไหมเมื่ออายุสามสิบห้าปีไปแล้วคำตอบก็คือว่าก็ยังคงสลายตัวอยู่แต่สลายตัวอยู่ในปริมาณช้านะครับให้ช้าๆต่อไปเมื่อกระดูกเราบางลงบางลงเราก็จะมีภาวะกระดูกพรุนกระดูกพรุนก็คือมันจะมีเป็นกระดูกมันจะเป็นลักษณะเป็นรูพรุนนะรูพรุนจะเยอะขึ้นรูพรุนจะเยอะขึ้นการที่มีรูพรุนเยอะมากเท่าไหร่ก็จะทำให้กระดูกนั้นอ่อนแอหรือเปราะบางมากเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่มีกระดูกแค่รูพรุนอย่างเดียวเนื้อกระดูกก็จะบางลงไปด้วย นะนี่เป็นธรรมชาติของคนดังนั้นวิธีการที่เราจะเบรกไม่ให้สถานการณ์คือเกิดรูพรุนที่กระดูกหรือเกิดความบางของเนื้อกระดูกได้ก็ด้วยอาหารที่ผมพูดนี่แหละเป็นเป็นปัจจัยแรกที่เราจะต้องเอาไปในเรื่องของกินเข้าไปเพื่อให้เกิดการสร้างเสริมชดเชยเนื้อกระดูกให้มากที่สุดที่จะมากได้อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระดูกนั้นชะลอการพรุนหรือการบางของกระดูกลงไปก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกายสำคัญโดยเฉพาะการออกกำลังกายที่ลงน้ำหนักที่เท้าก็คือการเดินการเดินการวิ่งจ็อกกิ้งการขี่จักรยานต่างๆถ้าเผื่อเรายืนอยู่ได้ในการขณะที่เราออกกำลังกายได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะว่าแรงกดที่เท้าลงไปในการออกกำลังกายเช่นการเดินการวิ่งกันต่างๆพวกนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดระบบฮอร์โมนให้เกิดระบบสารคัดหลั่งของร่างกายให้เกิดการพร้อมสรรพในการใช้สารต่างๆเพื่อเอามาสร้างมวลกระดูกให้หนาขึ้นเอามาอุดช่องรูพรุนของกระดูกให้น้อยลงให้มีน้อยลงกิจกรรมอันนี้สำคัญนอกจากอาหารที่ผมพูดแล้วนะครับที่จะทำให้กระดูกเรามีความมีเนื้อกระดูกหนาขึ้นหรือรูพรุนน้อยลงแล้วก็ออกกำลังกายโดยการใช้วิธีการลงอันน้ำหนักที่เท้าเนี่ยจะทำให้ชะลอการบางของกระดูกการพรุนของกระดูกได้ดีมากดังนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งจำเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะครับถึงแม้ว่าจะวิ่งไม่ได้นะแต่ก็เดินใช้ walker ก็ได้ใช้ไม้เท้าประคองไปก็ได้ขอแต่ขอให้เดินเถอะขอให้เดินเถอะเดินวันหนึ่งเรื่อยๆในบ้านก็เดินได้เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาช้าๆในบ้านแกว่งแขนไปเดินไปแกว่งแขนไปเดินไป เกาะโต๊ะเกาะเก้าอี้ไปเรื่อยเดินไปหมุนไปหมุนมาในบ้านนานๆเยอะๆอย่านั่งนิ่งๆอย่านั่งเฉยๆอย่าเอาแต่นอนเพราะว่าการนั่งก็ดีการนอนก็ดีที่มากเกินไปมันทำให้กระดูกพรุนเร็วกระดูกบางมากมากขึ้นได้เร็วกิจกรรมพวกนี้ขอให้มีตามพอสมควรเช่นการนอนก็อาจจะนอนตอนบ่ายๆงีบสัก สองถึงสาม ชั่วโมงตื่นมาก็เดิน ไปเดินมาเดินในสวนเดินในบ้านเดินที่สวนสาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่ออกไปนอกบ้านก็ เดินมากหน่อยนะครับอย่าอย่า อย่าอย่าใช้เครื่องทุ่นแรงมากเกินไปโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุนะเพราะผู้สูงอายุนี่กระดูกจะบางเร็วแล้วก็จะมีพรุนเยอะทำให้หักแตกหักง่ายดังนั้นการที่เราใช้วิธีการออกกำลังกายในการเดินก็จะเป็นอะไรที่จะช่วยชะลอไม่ให้กระดูกพรุนมากบางมากหรือเร็วเกินไปขอย้อนพูดไปอีกนิดนึงถึงของเรื่องของอาหารเมื่อตอนต้นผมลืมพูดอาหารไปอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นหัวใจในการเสริมให้กระดูกแข็งแรงนั่นคือโปรตีนนะครับโปรตีนโปรตีนเป็นองค์ประกอบสำคัญของกระดูกโปรตีนเปรียบเสมือนเป็นกาวเป็นกาวที่ช่วยจับเนื้อกระดูกให้มั่นคงแข็งแรงให้เกาะติดยึดมั่นให้แข็งแรงเพื่อให้เกิดความแข็งความแกร่งของกระดูกดังนั้นโปรตีนก็ควรจะเป็นเลือกใช้โปรตีนที่มีประโยชน์สูงสุดนะฮะก็คือเรื่องของกรดอะมิโนจำเป็นเราควรกิน กรดอะมิโนจำเป็นเพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงกรดอะมิโนจำเป็นนอกจากจะให้ประโยชน์ทางด้านอารมณ์ทางด้านสร้างกล้ามเนื้อทางด้านสร้างเซลล์ทางด้านซ่อมอวัยวะต่างๆให้แข็งแรงแล้วกรดอะมิโนจำเป็นยังมีความสำคัญในเรื่องของการช่วยให้กระดูกของเราเนื้อกระดูกของเราแกร่งเหนียวเหนียวขึ้นด้วยนะนี่สำคัญตอนต้นเมื่อกี้ผมลืมพูดไปเรื่องเรื่องของโปรตีนก็เลยข้ามไปเรื่องของออกกำลังกายซะนะครับก็ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งพูดเรื่องของโปรตีนนี่คือสิ่งสำคัญอันต่อมานอกจากออกกำลังกายแล้วไอ้สิ่งที่ทำให้กระดูกของเรามีมวลแข็งแรงมีความแกร่งได้ดีนั่นคือเรื่องของอารมณ์ต้องเป็นคนอารมณ์ดีเพราะการเป็นคนอารมณ์ดีเนี่ยเป็นการเปิดทางให้สารต่างๆของร่างกายที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยมันหมุนเวียนได้ดีเกิดการจับตัวเกิดการเกาะตัวการเกิดการสร้างเกิดการบูรณาการต่างๆของร่างกายของเราภายในให้แข็งแรงมากไม่เฉพาะกระดูกอย่างเดียวนะแต่เป็นเรื่องของเนื้อเยื่อเรื่องของของเหลวในร่างกายเรื่องของระบบฮอร์โมนระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหารระบบเลือดระบบหมุนเวียนต่างๆระบบขับสารพิษออกจากร่างกายมันจะดีหมดเลยถ้าเผื่อเราเป็นคนอารมณ์ดีนะครับการที่เป็นถ้าเป็นคนอารมณ์ดีสำคัญต่อคุณภาพชีวิตรวมทั้งช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงด้วยนี่คือสามประการที่ผมพูดให้ฟังในวันนี้นะก็คือเรื่องอาหารการกินเรื่องของการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวตัวการเดินกับเรื่องของอารมณ์ก็จะทำให้ความแกร่งของกระดูกของเรานั้นดีมากขึ้นนะถ้าเผื่อเรามีสามปัจจัยนี้อย่างถูกต้องกินอาหารดีออกกำลังกายดีอารมณ์ดีต่างๆพวกนี้ไอ้ความบางของกระดูกที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลามันก็จะชะงักมันก็จะชะลอนะครับชะลอชะลออาจจะชะลอให้ถึงขนาดที่เรียกว่าทำให้กระดูกเกิดความแกร่งมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าไอ้รูพรุนๆเนี่ยมันได้รับการเสริมรับการปิดรูพรุนซะเอาสารที่เป็นเนื้อกระดูกเนี่ยมาประกอบกันขึ้นมาเป็นส่วนที่ปิดรูพรุนของกระดูกที่เป็นรูพรุนเยอะๆๆๆเนี่ยความพรุนของกระดูกก็จะดูน้อยลงนะครับดูน้อยลง และความมันก็จึงมันจึงเกิดความแกร่งของกระดูกมากขึ้นกระดูกไม่จะหนาขึ้นนะกระดูกไม่จะหนาขึ้นแต่กระดูกจะแกร่งขึ้นดังนั้นวิธีการที่เราจะทำให้กระดูกเราดีขึ้นในวัยสูงอายุนะครับก็คืออาหารออกกำลังกายกับอารมณ์เนี่ยทำให้ความแกร่งของกระดูกเนี่ยมีความแกร่งมากขึ้นแกร่งคือแข็งแรงกว่าเดิมหักยากนะครับเป็นเป็นกระดูกที่แข็งกว่าเดิม แต่ไม่ใช่หนาขึ้นเพราะกระดูกที่หนาขึ้นเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่ทำให้กระดูกแกร่งขึ้นเนี่ยอันนี้ทำได้โดยหลักการสามอย่างคืออาหารออกกำลังกายและก็อารมณ์ดังนั้นท่านผู้ชมที่อยากที่จะมีสุขภาพในวัยสูงอายุให้แข็งแรงเดินเหินคล่องตัวไม่กุบกับกุบกับไม่เจ็บนู่นไม่กระทบนี่แล้วก็บางคนคนแก่บางคนสะโพกเดินเฉี่ยวมุมโต๊ะกินข้าวหักได้นะครับสุดเลยนะหักได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นสิ่งที่แก้ไขได้อย่าทำอย่าให้ถึงขนาดที่ว่าแค่แค่เฉี่ยวมุมโต๊ะแล้วทำไปทำให้สีข้างของเราหรือเชิงกรานเราไปกระทบกับมุมโต๊ะแล้วหักเนี่ยนะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ แต่เกิดขึ้นได้ในคนที่ละเลยเรื่องของอาหารการกินละเลยเรื่องของออกกำลังกายและละเลยเรื่องของอารมณ์เครียดและเป็นคนมักชอบกินแคลเซียมกินแคลเซียมมากเท่าไหร่เนี่ยกระดูกบางมากเท่านั้นนะครับกระดูกจะยิ่งไม่แข็งแรงนะถ้ากินแคลเซียมมากเกินไปและนอกจากนั้นแคลเซียมยังทำให้เกิดพิษภัยต่อร่างกายในอย่างอื่นด้วยไม่เฉพาะเรื่องของกระดูกบางอย่างเดียวเซลล์ผิดปกติระบบเลือดผิดปกติเกิดการขาดความสมดุลของแร่ธาตุเพราะเรากินแคลเซียมมากเกินไปก็เกิดความเป็นพิษต่อร่างกายนะครับเกิดผลเสียเป็นผลร้ายต่อร่างกายดังนั้นถ้าผมจะให้ปลอดภัยจริงๆแล้วแคลเซียมอย่าไปกินเนี่ยไม่กินเลยดีกว่าไม่กินเลยดีกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้ให้ทุกท่านได้ทราบไว้นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราทานแคลเซียมแล้วมันก็จะเกิดผลเสียอย่างที่ผมพูดนี่แหละ วันนี้ไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้ผมพยายามไม่ใส่แว่นเพราะว่าใส่แว่นตอนออกอากาศนี่มันทำให้เกิดแสงสะท้อนที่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 แว่นแล้วมันจะไม่สวยก็เลยไม่ใส่แว่นแต่พอดีต้องดูเวลาเวลาด้วยก็ขอใส่แว่นแป๊บหนึ่ง นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของกระดูกนะเป็นเรื่องของกระดูกที่จะออกมาให้ประโยชน์กับท่านผู้ชมต่อๆไปหัวใจของคลิปในวันนี้ก็คือเรื่องของการกินแคลเซียมนะครับอยากจะบอกเลยว่า แคลเซียมอย่าไปกินนะต่อให้เป็นคุณหมอระดับอาจารย์หมอก็จริงนะอันนี้อาจจะผิดพลาดได้เพราะความเชื่อของเขาเป็นแบบนั้นสู้ใช้วิธีการทางหลักการทางโภชนาการอย่างที่ผมพูดไปแล้วอันนี้เป็นการเสริมแคลเซียมได้ดีกว่า การเดินการลงน้ำหนักที่เท้าบ่อยๆดีกว่าการเป็นคนฝึกเป็นคนมีอารมณ์ดีเป็นคนร่าเริงแจ่มใสอันนี้ร่างกายจะได้รับแคลเซียมอย่างเต็มที่เข้าไปและแคลเซียมซึ่งเกิดจากอาหารออกกำลังกายกับอารมณ์ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับเป็นแคลเซียมซึ่งเกิดขึ้นที่เป็นแคลเซียมที่สามารถให้ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ในการเสริมกระดูกได้และไม่มีพิษมีภัยต่อระบบอื่นของร่างกายเลยทุกอย่างเป็นธรรมชาติทุกอย่างเป็นความพอดิบพอดีของของของแคลเซียมนะครับถ้าเผื่อเราใช้แคลเซียมด้วยวิธีแบบนี้ จากอาหารจากออกกำลังกายจากการฝึกอารมณ์นะฮะอย่าไปใช้วิธีการเสริมแคลเซียมในการเสริมเป็นแบบเม็ดฟู่เป็นเม็ดแบบนั้นอันนั้นอันตรายนะครับอันตรายสังเกตไหมครับสมัยนี้เมื่อก่อนนี้มีมีโฆษณาเยอะเลยนะเมื่อก่อนนี้มีโฆษณาเยอะเลยทางทีวีนะเรื่องของแคลเซียมเม็ดฟู่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆหลายยี่ห้อนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีละเดี๋ยวนี้ความรู้ตรงนี้มันเริ่มกระจายเริ่มให้ความรู้กับประชาชนมากขึ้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 นแต่ก็ยังมีเล็ดลอดอยู่ในบางประการสำหรับคนที่พบแพทย์เป็นประจำแล้วก็แพทย์คนนั้นชอบสั่งแคลเซียมให้กินเนี่ยอันเนี้ยระวังนะครับไม่กินดีแล้วการที่เราจะไม่กินแคลเซียมไม่ต้องไม่ต้องกลับไปถามหมอนะ เพราะกลับไปถามหมอก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะครับเอาอยู่เป็นว่าเอาเป็นว่าเป็นความเชื่อของคุณกันแล้วกันของท่านกันแล้วกันที่ฟังข้อมูลจากผมแล้วถ้าเกิดความเชื่อถือในตัวผมเองเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมไม่เคยแนะนำอะไรผิดๆให้กับประชาชนทุกอย่างกลั่นกรองมาแล้วอย่างดีจากข้อมูลมาตรฐานก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเรื่องของ การรักษากระดูกของเราให้มีความแข็งแรงให้มีความแข็งแกร่งอยู่ทนนานตลอดอายุไขก็เรียกว่าวันไหนเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเราเรายังเดินได้เรายังประคองตัวได้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบสำคัญอย่างเดียวคือพยายามหาความสุขหาความสงบจิตใจเอาไว้ให้อยู่กับตัวเองมากๆนะครับให้จิตใจตัวเองมีความสุขมีความสงบมีความเบิกบานแต่ทั้งที่อายุขัยเราเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วจนไปต่อไม่ได้แล้วนะครับแต่เราก็ยังสุขกายสุขใจอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายของชีวิตก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ทุกข์ทรมานกายถือว่า อันนี้เกิดมาคุ้มค่าเกิดมาไม่ขาดทุน <laughs> ไม่ขาดทุนเอาละครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันตามสมควรนะ เรื่องของแคลเซียมให้ความความเข้าใจนิดหนึ่งคือแคลเซียมอย่าเสริมแคลเซียมเพื่อหวังให้กระดูกแข็งแรงไม่ใช่ เป็นความคิดที่ผิดอย่างยิ่งนะครับยกเว้นบางคนที่อยู่ในกรณีพิเศษอันนั้นไม่ได้พูดถึงผมไม่ขอพูดถึงกรณีนั้นนะครับเพราะ เพราะมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอฝากไว้และหวังว่าทุกๆท่านคงจะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะฮะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและก็สวัสดีครับ